สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ชาวราศีพิจิกประจำวันที่ 30 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 6 ธันวาคมค่ะ สัปดาห์นี้ค่ะ ชาวพิจิกก็จะมีโอกาสได้ทำงานมากขึ้นนะคะ มีความตั้งใจในการทำงานทำให้มีผลงานที่มากขึ้นนะคะ ออกสู่สาธารณะมากขึ้น คุณจะมีความขยันนะคะ มีการพัฒนาฝีมือของตัวเองนะคะ งานที่ใช้ฝีไม้ลายมือหรือว่าใช้ทักษะเฉพาะเนี่ย อันนี้ก็ถูกโฉลกกับชาวพิจิกนะคะ ท่านที่ ซื้อหวยก็อาจมีเกณฑ์ได้ถูกหวยนะคะ ซื้อหุ้นก็อาจจะได้กำไรบวกได้นะคะ ใครที่ขายสินค้าเปิดร้านขายของต่างๆ อันนี้ก็ถือว่าถูกโฉลกนะคะ เป็นการเก็บหอมรอมริบนะคะ ค่อยๆเก็บ ค่อยๆผสมไปนะคะ เดี๋ยวเงินก็จะกลายเป็นก้อนโตเอง การงานถือว่าคล่องตัวไหลลื่นดีนะคะ ทำให้การเงินการทองเนี่ยก็จะไหลเข้ามาด้วยเช่นกัน มีโอกาสก้าวหน้าได้รับการโปรโมทนะคะ ใครที่เป็นพนักงานประจำกินเงินเดือนอยู่แล้ว ก็มีโอกาสที่จะได้โปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้เงินโบนัสเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ทำให้มีกำลังใจมากขึ้นนะคะ เป็นสัปดาห์ที่โชคดีนะคะ ชาวพิจิกจะมีดวงชะตาที่ถือว่าจะมีโชคเข้ามาหลายด้านนะคะ ใครที่มีทุกข์มีปัญหาอยู่ก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปนะคะ อาจจะต้องเข้าวัดทำบุญนะคะ เงินที่ได้มาแล้วอาจจะเป็นทุกขลาภบ้างนะคะ ก็อาจจะต้องมีการแบ่ง ในการที่จะทำบุญทำทานตามศาสนาของตนไปด้วยนะคะ เรื่องของสุขภาพนะคะ อาจจะมีความเครียดจากการทำงานการใช้ชีวิตอยู่บ้างนะคะ ปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวได้ง่าย อันนี้ก็ต้องหาเวลาเที่ยวธรรมชาติหรือว่านวดผ่อนคลายนะคะ นั่งสมาธิเพื่อพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ให้มีจิตใจที่เบิกบานแจ่มใสมากขึ้นนะคะ หลายคนอาจจะได้พบกับไอเดียใหม่ๆที่เกิดขึ้นด้วยเมื่อได้อยู่กับตัวเองนะคะ ความรักนะคะ อาจจะมีรักที่น่าหลงไหลเข้ามาน่าสนใจสำหรับคนที่โสด อาจจะตกหลุมรักแอบปลื้มใครอยู่ก็มี ส่วนบางคนอาจจะมัวยุ่งกับเรื่องของการหาเงินนะคะ ก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องความรักมาก ส่วนท่านที่มีคู่แล้วก็มีความหลงไหลแฮปปี้ในตัวของแฟนนะคะ ครอบครัวมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น ความรักสื่อสารกันมากขึ้น มีความมั่นคงจริงจังในความรักมากขึ้นค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ